พร้อมกันหรือยังคะ
<laughs> คนพร้อมอยู่ไหน
เฮ้ยได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
ค่ะกราบสวัสดีท่าน
นอนอยู่นั่นเลย
FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ EP 65-67 ค่ะ
เนาะ
ดิฉันนับไม่ผิดค่ะช่างแล้วดิฉันทำการบ้านมาเรียบร้อยค่ะ
<laughs> มา
วันนี้มีนำเสนอ3เล่มเหรอคะ
ครับผมวันนี้นำเหนือ3เล่ม
ค่ะ
เป็นเขา กวางน้อย
เขากวางน้อยเหรอ
เขากวางน้อย
น่ารักเนาะ
พอดีว่า
แต่ก็ไม่ตะมุตะมิเกินไปใช่ไหมคะช่างอรัญ
ไม่ตะมุตะมิ ก็ยัง
ใช้งานได
พอดีใช้งาน้ได้นะครับ
ค่ะ ใช้งานได้จริง
พอดีมีลูกค้าทักมาอยากได้เล็กๆ
ประมาณ 2.8 3.8 ใช่ไหมคะ
ก็ 3 กว่า 3
ใบอะนะคะค่ะ
ก็เลยจัดมาให้
<coughs> พอท่านลูกค้าทักมาว่ามีใบ
นะครับ
3.8 ไหม
แต่ด้าม
เป็นความหนักใจของเราเลยใช่ไหมช่างอรัญ
ด้ามเป็นความหนักใจ
ใช่
แล้วก็ด้าม
หนักใจเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องด้ามครับ
ใช่
ด้ามหา
ใบเนี่ยทำได้ใช่ไหมคะ
ใบทำได้ด้ามหายากมาก
<laughs> แต่
นี่กว่าจะไปแย่งเขามาได้นะเนี่ย
ช่างอรัญ
ฮะ
ด้วยความอยากได้ตังค์ใช่ไหมก็ต้องไปสรรหาจะได้แหละใช่ไหม
ก็ต้องไปสรรหาจนได้
แล้วราคาล่ะคะเพิ่มไหม
ราคา เท่าเดิม
ว้าว
<laughs>
ด้วยความที่ว่าไปสรรหาด้วยความยากลำบากเนี่ย
ราคาเท่าเดิม
ก็ไม่เพิ่มราคาเหรอคะ
ไม่เพิ่มราคา
โอ้โหไม่น่าเลือดเหมือนกันนะใช่ได้เหมือนกันนะเนี่ยมีคุณธรรมนะเธออะมาค่ะ
<laughs> มา
ยาวไปละ
เอาก่อน เอางี้ก่อนเ
เอาเล็กๆมาหา
อา
ราคา
จิ้งจกสองหางก่อน
โอ้โหเป็นมงคล
อันนี้คือจิ้งจกสองหาง
เขาเรียกอะไรนะ มหานิยม
จิ้งจกสองหาง อันนี้
เป็นสองหาง
จิ้งจกสองหางครับนี่
พูดจะเสียหายเลยเขากวาง
<laughs> เขากวาง
ไม่ใช่หางจิ้งจกนะคะแต่ว่าทำไปสองแง่งให้เป็นสิริมงคลใช่ไหมให้เป็นมหานิยม ราคาก็เป็นมหานิยมด้วยใช่ไหม
ครับผม
บอกราคาไปเลยค่ะช่างอรัญ
1,350
บาท ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ราคาเดิม
แล้วก็ไม่ลด
เหล็กล่ะคะ
N695
ต้านสนิม
ครับ
โชว์ดีๆหน่อย
ใบกว้าง
ทำดีๆสิช่างอรัญอ๋อจะต้องทำกลับด้านอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ
ใบ
เอาบรรยายไป
ยาว 3.5 นิ้ว ใบกว้าง1 นิ้ว สันหนา3 มิล ด้าม ยังไม่ได้วัด
แต่สวยมากเลยอ่ะ มันเป็นธรรมชาติเนาะ
ด้ามตั้งแต่เนี่ย
โอ้ธรรมชาติของเขา
คางเหลืองจนถึงปลายแหลมสุดท้ายเนี่ยคือ5 นิ้ว
ค่ะ อันนี้เป็นงานเงากระจกนะคะ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าสะท้อนแสงก็เลยเหมือนกับว่า
มันก็ คุณใช่ไหม
เป็นดำๆเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะลมยาเหรอแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเป็นเงากระจกนะคะ
มันคุณจริงๆไม่ใช่ครับเป็นเงาเนี่ยเอาให้ทำงี้เห็นไหมเห็นไหม
สะท้อนแสงโอเคเลยค่ะลืมคำแมวพุงช่างนั้น
<laughs> โอเคนะครับเล่มนี้
โอเค
1,350 บาทรวมส่ง
เล่มที่หนึ่งผ่านไป ค่ะ พร้อมซอง
อันนี้เป็นสิริมงคลนะครับพร้อมซอง
เป็นเขาว่าเป็นแง่งเป็นแง่งอย่างนี้แหละ
ขนาด จิ้งจก เขายังเก็บเลย2 หางอ่ะ อันนี้มีด2 หางบ้าง
เป็นมหานิยม
<laughs> ครับผมต่อไปก็
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
นี่นะครับ
เป็นด้ามเขามงกุฎ
เป็น เขามงกุฎ
ค่ะ
หนึ่ง เดี๋ยวจะไม่บอกราคา
โชว์ก่อน โชว์ก่อน
ใบ 3.5
ค่ะ อันนี้ผิว สองสี
ทิ้งผิวซาติน
วันนั้น
เป็นไม่ใช่ซาตินเป็นผิวสองสีนะครับทิ้งผิวเหล็ก
ผิว สองสีผิว
ครับ
เหล็กกับผิวขาว ผิววาวใช่ไหมคะ
ก็ขัดเงานี่แหละครับ
ค่ะ
ขัดเงา นะฮะ
ค่ะ
ใบ ลืมไปเลย <laughs> ใบ 3.5
ค่ะ
ครับ ใบกว้างอยู่ที่ 1.2 1.2 นะครับสันหนา3มิล ด้ามยาว4นิ้ว นะครับ
พร้อมซองอ่ะนะคะ
พร้อมซอง
ค่ะ ราคาค่ะ
ราคา 1,850 บาท
ยังไม่ขึ้นราคาเหรอคะ
ไม่ขึ้นครับ
ในวันนั้นดิฉันได้ยินช่างเราว่าจะขึ้นราคา
ตอนแรกว่าจะขึ้น 1,950 ก็
50 แต่ก็ยัง
ช่างใจอยู่ไม่ขึ้นละ เพราะว่าไม่ขาดทุนเพราะว่าแต่เขาเนี่ยมันหายากมาตรงเขาเนี่ยที่ราคามันจะแพงไม่แพงมันอยู่ที่เขา
แต่ไม่ขาดทุนนะช่างรัน ถ้าขาดทุน เขามันขึ้นราคา ค่ะใช่
นะครับ บางทีราคาเขามาก็โอ้โห
แต่ว่าช่างรันคะ
มาทำมันไม่ได้
เรียนท่าน FC และท่านลูกค้าใจดีค่ะ เล่มต่อไปคราวหน้าเนี่ยจะขึ้นอีกประมาณ50 บาทถึง100นะคะเพราะว่าทองเหลืองขึ้นมาแล้วค่ะ
ทองเหลืองขึ้นแล้ว
ค่ะช่างรันจะขายราคาเก่าๆอยู่ค่ะเพราะช่างรันไม่ได้เป็นคนจ่ายค่าวัสดุ
ครับ ทองเหลืองขึ้นแล้ว เส้
ดิฉันเป็นคนจ่ายดิฉันจะทราบ
นหนึ่ง ขึ้นราคาเกือบ 3,000
ขึ้นไป2 เท่าตัวตกใจ
สองเท่า
นะคะ
เอาเลยครับไม่เป็นไรหรอกรับไว้รับได้
ทำได้
1,850 บาทครับ
ค่ะเล่มที่2นะคะ
เล่มนี้ โอเค
ค่ะ
พร้อมซองนะครับ
ค่ะ
นี่
ทำหน้ารับได้เหมือนจะเศร้าๆนะ
เล่มที่3 <laughs> เล่มที่ 3
คืน เลือดตัวเองขนาดนี้เลยเหรอช่างรัน
ครับ
เล่มที่ 3
ทรงก็คล้ายๆกันครับ
ให้ราคาเท่ากันไหมคะเนี่ย
ให้ราคาเท่ากัน
1850
อย่าคิดว่าเอ๊ะทำไมมีดเล็กทำไมราคาเท่านี้
โอ้โหค่ะ
เล็กอะทำยากกว่าเล่มใหญ่ ยิ่งเล็กก็ยิ่งยาก
ระยะเวลาทำก็เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วนะคะ
เท่ากันเลย เล่มใหญ่ทำ3 ชั่วโมงเล่มเล็กก็ทำ3 ชั่วโมง นะครับ
ทำยากกว่าด้วยซ้ำคือจับยากใช่ไหม
จับยาก ใบเท่ากันครับ 3.5 ยาวนะครับแต่ความกว้างจะอยู่ที่1 นิ้ว
อ่าค่ะ
ใบกว้างอยู่ที่1 นิ้วด้ามก็จะอยู่ที่4 นิ้วเท่ากันนะครับสันหนา3
ค่ะ
มิล
ดูใกล้ๆ
มัน จะเล็กอยู่ที่ว่าความกว้างของใบเท่านั้นเองเล่มนี้
แล้วแต่ทรงอะนะคะ3 เล่ม3 แบบ3 ทรงเลย
ก็ตอนแรกว่าจะทำเหมือนกันแหละทำไปทำมาเดี๋ยวให้ไม่มีลูกค้าให้อะไรไงนะ
ความชอบแตกต่าง
ความชอบไม่เท่ากัน
เราก็เลยตามใจในความชอบแตกต่าง นะคะ
1,850
ค่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ขึ้นราคาให้ขึ้นจำนวนเล่มให้นะคะ
อ ย่าว่าแพงเลยนะครับ อย่าว่าแพงเลยนะครับ
โอ้ท่านลูกค้าไม่ว่าแพงหรอกค่ะท่านลูกค้ารู้แล้วล่ะค่ะว่าค่ายเราเนี่ยทั้งลดทั้งแจกทั้งแลกทั้งแถม
เขาเนี่ยแพงมาก
โอเค
มันจะพอดีมือเลยนะเนี่ยจับปุ๊บนี่เห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
จับปุ๊บพอดีมือเลย
ช่างรันจะทดสอบความคมไหมเนี่ยลืมเนี่ยมัวแต่โม้โม้โม้เรื่องราคานี่แหละมา
เออเอานี่ เอากระดาษมาวางไว้ตรงนี้แล้วลืมไปเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนต้องทดสอบทีละเล่มงั้นก็ลืมอีกอ่ะเล่มที่ 3อ่ะ
นี่ เอาเล่มนี้ก่อนเอาเล่มนี้ก่อน เล่ม3เลย
อ่ะ
นี่นะ
ก็1850เหมือนกันนะคะ
นี่นะครับ
ฉันเสียวจังเลย น่ากลัว ระวังนิ้วด้วยนะช่างรัน มันคมน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันใหญ่ไปกระดาษ นี่ครับนี่นี่นี่ แล้ว
เออ
นี่
ช่างรันคะ
ครับ
เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วดูดฝุ่นกวาดบ้านด้วยนะคะ
โอเค เอา
สำลักเลย
สำลักเลย ไม่ตัดได้ไหม ขี้เกียจเก็บ เอา เล่มนี้
อันรีบๆตัดค่ะ
ทดสอบให้ ทดสอบให้นะครับ คมทุกเล่มครับไม่ต้องห่วงเรื่องความคมนะครับโอ้ย ไม่ต้องห่วงเรื่องความคมนะคมทุกเล่ม
น่ากลัวจังเลยเนาะระวังนิ้วนะคะ
นี่ซอยที
เฮ้ย
ก็ได้
เอาสองหางเลยสิ
ไอ้สองหางนี่
สองหางมหานิยมเลยสิ
อย่าคิดว่าไม่คมนะนี่
ว้าว ถ้าสมมุติว่ามีบางท่านนะคะท่านลูกค้าค่ะเดี่ยสองหางแบบเนี้ย ไม่ให้เปิดคมแล้วไปทำเป็นมีดหมอเนี่ยช่างรันรับทำไหมคะ
ได้ไม่เปิดคมก็ได้
ยิ่งชอบเลยใช่ไหม
ยิ่งชอบเนี่ยเปิดคมนี่เปิดยาก
เพราะว่าบางท่านน่ะเขาจะไปทำเป็นมีดหมอ
เล่มเล็กก็เปิดคมยาก
เนี่ยแบบนี้ค่ะเขาก็จะ ไม่ให้เปิดคมนะคะเนี่ยแบบนี้เลยแหละเอาไปทำเป็นมีดหมอเป็นสิริมงคลน่ะนะคะ
ได้ ก็เป็นเล็กๆนี้แล้วก็เป็นทรงอื่นก็ได้แต่ไม่เปิดคมนี้นะได้
ได้ โอเค
ก็จะทำมีดหมอ
ค่ะ ค่ะก่อนจะจากกันวันนี้ค่ะเช่นเคยค่ะช่างรันคะอย่าลืม
ครับผม ก็อย่าลืมนะครับ 1,350 บาทและ 1,850 บาท
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน <laughs> มีคนแซวอยู่ข้างนอก
แล้วหนูทำอะไรคะน่ะ
หนูป่วยค่ะหนูไม่สบาย
หนูป่วย วันนี้หนูป่วยหนูไม่มา
วันนี้หนูไม่สบาย
ก็ยังมีเสียงมายุ่งอีกนะ
ยุ่งไม่ได้ก็ยังมีเสียงก็ยังดี
โอ้
ครับผมสำหรับวันนี้
ลาไปก่อน
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ